อ๋อ เสร็จแล้วนี่
ถ่ายได้ยังล่ะ
น่าจะได้แล้วมั้ง
คนดูมุมบน สวัสดีครับ ผมดาบเชียงนครพนมครับ วันนี้บรรยากาศเช้าๆ ตื่นเช้ามาบรรยากาศครึ้มๆ ฝนครับ น่าจะพายุมาเนาะ พายุก็ยังไม่ออก เพิ่งจะเข้ามาได้วันสองวันครับ มื้อนี้ผมก็ ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกๆ คนครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสวน สวนหลังบ้านครับ มันจะมีสวนปาล์ม เบิ่งไฮ่เบิ่งนาตามประสาดาบเชียงนครพนมนี่แหละครับ นี่ครับ อยู่หลังบ้านผมก็จะเป็นสวนปาล์มอะนะ เป็นสวนปาล์ม เป็นสวนทุเรียนเล็กๆ น้อยๆ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ไว้เพื่อศึกษาครับ คือต้นทุเรียนผมปลูกไว้เพื่อศึกษาเด้ครับ นี่ต้นทุเรียนผมอันนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ นี่มื้อนี้บรรยากาศอากาศดีครับมากๆ เลยครับ แต่คิดว่าฝนน่าจะตกปรอยๆ แล้วครับมื้อนี้ ถ้าเบิ่งแล้วเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ นครพนมฝนตกครับ อันนี้สวนทุเรียนครับ อันนี้ทุเรียน ผมปลูกมาได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งว่าในสวนผมนี่มีหยังแหน่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนปาล์ม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนปาล์มครับนี่ เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งสวนปาล์ม มันจะมีพืชสมุนไพรก็ผมก็ปลูกอยู่ด้วยครับพี่น้อง พืชสมุนไพร นี่ไงพืชสมุนไพร พืชสมุนไพร พืชสมุนไพร นี่บักไม้ เขาเรียกใบหยังก็ใบกระด้ามพร้าครับวันนี้ นี่ใบมะกระด้ามพร้า ลองไปศึกษาเบิ่งว่ามันมีทางสมุนไพรทางใด ผมก็ยังบ่รู้นะครับ แต่เขาเจ้าว่ามันเป็นพืชสมุนไพร ผมก็เลยเอามาปลูกไว้ครับ โอ้ ตาย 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 <laughs> นี่ แล้ววันนี้ตอนพัก ตอนบ่ายๆ นี่สิไปมีนัดกับน้อง ว่าสิไปกินตำบักหุ่ง ยำ 20 บาทครับมื้อนี้ ยำหยัง 20 บาท ผมว่าเขาบอกว่ายำรวม 20 บาท ราคาถูกมากเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิเข้าไปลองชิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ อันนี้สระแต่ผมยังบ่ได้รื้อนะครับ มันรู้สึกว่าหญ้ามันหลาย เพราะว่ามันขาดการดูแลครับ มันขาดการดูแล เนี่ย พี่น้องฮู้จักอยู่บ่ครับหมากหยังนี่ บ้านผมเอิ้นหมากเอิกหมากคายเด้อครับ ภาษายอนะครับ หมากเอิกหมากคายเหรอ อันนี้สระปลาผม แต่ว่ามันดูเบิ่งฮก มันฮกครับ แต่มันมีปลาอยู่เลยครับ อันนี้ผมปล่อยปลาดุกอยู่ ปล่อยปลาดุกประมาณจัก 200-300 ตัวนี่แหละครับ ตัวใหญ่แล้วครับ ตั้งแต่ปล่อยมา <laughs> บ่ได้กินจักเทื่อครับ นี่พี่น้อง อันนี้คือสวนหลังบ้านผม อันนี้เนาะ จะมีสวนปาล์ม แต่ก่อนมันจะมีสวนยางพร้อม ทีนี้ผมตัดออก อันทุเรียนครับ นี่ ผมลองปลูกทุเรียนเบิ่งเป็นอะไร อันนี้แก้วมังกรครับ หลังบ้านผมสิปลูกไปทั่วไปเลยเด้ครับ มะพร้าวน้ำหอมก็มี แล้วก็ไอ้แก้วมังกรผมก็ปลูก แล้วก็กล้วย พวกกล้วย พวกอันนี้ปลูกไปเบิดสวนครับ แต่ว่าถ้าเบิ่งว่าเวลาเพิ่นได้ผลผลิตมาก็น่าจะหลายอย่างอยู่ อันนี้ลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่ก็ปลูกไว้ห้าต้น พอได้กินเนาะ ให้ลูกให้หลานกินบัดเฮาเฒ่ามา ลูกหลานมาหาอยู่เฮือนอยู่ซานก็มีผลไม้กินตามฤดูกาลนะครับ โอ้ ปาล์มนี่ก็พอสับแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ปาล์ม สวนปาล์มครับ สวนปาล์มดาบเชียงนครพนม สุกแล้วครับ เดี๋ยวสงสัยต้องมีงานทำแล้วนี่ ภายในมื้อนี้ มื้ออื่นนี่ สองมื้อนี้ละ แต่ตอนนี้เช้าๆ บรรยากาศดีมากๆ เลยครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งนาสำเลย อันนี้คือปกตินี่ พ่อผมแม่บ้านผมลาวสิขายน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ อันนี้ก็เลยเปลือกมะพร้าวก็เลยเอามาใส่ทำปุ๋ยปาล์มครับ นี่ครับ นี่ อันนี้หลังบ้าน อันนี้นาข้าวครับวันนี้ ปีนี้รู้สึกว่านาจะงามครับ สวยมากเลยครับ ปีนี้ข้าวงาม ข้าวงามขนาด นี่ ข้าวงามบรรยากาศ ตอนนี้ผมใช้มือถือถ่ายอยู่ครับ มือถือถ่ายอยู่ แต่ว่าประมาณสักอาทิตย์หน้านี้น่าจะได้กล้องมา เพราะว่าได้ความเมตตาจากพี่ชายคนหนึ่ง ขออนุญาตเอ่ยชื่อก็ได้ พี่ชาญชัยเนาะ พี่ชาญชัย จาดพิมาย เจ้าของช่องกินให้อ้วนรวยเนาะ พี่เพิ่นเมตตาให้กล้องมาตัวหนึ่ง เอามาถ่ายทำยูทูบปันพี่ปันน้องเบิ่งนี่แหละครับ นี่ก็นาข้าวกำลังเป็นสาวเลยครับ นาข้าวนี่กำลังเป็นสาว กำลังงามเลยครับข้าว เดี๋ยวผมสิข้ามไปเบิ่ง พาไปเบิ่ง อันฮ่องน้ำนี่ผมขุดเองนะครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยได้ เขาเอิ้นหยังล่ะ บ่ค่อยได้ดูแลนะ ของที่อื่นเพิ่นจะสะอาดสะอ้านเป็นร่องน้ำ แต่ของผมนี่เบิ่งโลดครับพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่นี่ โอ้ ร่องน้ำผมเอาง่าปาล์มลง นี่ข้าวครับ นาข้าวอันนี้พี่น้อง นี่ครับ นี่นาข้าวครับอันนี้ อันนี้นาข้าว งามครับ ข้าวปีนี้กำลังตั้งท้อง กำลังงามเลยครับ นี่กำลังเป็นสาวเนาะ กำลังเป็นสาวส่ำน้อยเลยข้าวปีนี้ ผมนี่ ตัวผมนี่สูง 170 80 178 นี่ ต้นข้าวกับผมดูนะพี่น้องเด้อ สูงสูสีกันเลย <laughs> งามครับ งามครับ ข้าวปีนี้ นี่ นาข้าว นาข้าว แล้วไงปุ๊กลิก ไป ไปลูก ไป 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 อันนี้ รปภ. ครับ อันนี้ รปภ. ผม อันนี้ ไปไสเพิ่นสิติดตามตลอดครับ ไอ้เต่าถ่านเพิ่นน่ะ ชื่ออันนี้ไอ้เต่าถ่าน เต่าถ่านกับปุ๊กลิก อันนี้คือต้นปาล์มต้นนี้นี่ ผมทดลองนะครับ ว่าเอาเม็ดพันธุ์มันปลูก เม็ดพันธุ์ที่ผมสิคัดเม็ดที่ว่ามัน เม็ดที่สมบูรณ์และงามที่สุดมาปลูกกันบ่ครับนี่ ถ้าประสบผลสำเร็จก็แสดงว่าเอาเม็ดปลูกก็เป็นหมากได้ครับปาล์ม ผมก็ทดลองเบิ่งว่า ถ้าผมเฮ็ดแบบนี้แล้ว ปีหน้าปีใดนะครับ มันอันนี้ผมสิเอาเม็ดมันปลูกเองเลยครับ เพราะว่าผมสิเหลือดินอยู่ประมาณ 4 ไร่ข้างใต้นะครับ ผมเตรียมไว้อยู่ อันนี้ลิ้นจี่ครับ อันนี้ได้ 3 ปีครับนี่ คือผมปลูกผมบ่ค่อยได้ดูแลนะครับนี่ ลิ้นจี่ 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 มื้อนี้อากาศดีมากๆ เลยครับมื้อนี้ อันนี้ต้นสาบเสือ นี่ครับ ทุ่งนาป่าเขา นี่ครับพี่น้อง อันนี้ต้นไม้ประจำจังหวัดนครพนมครับ อันนี้ ต้นกันเกลาหรือต้นมันปลาที่บ้านผมเอิ้นครับ ต้นกันเกลาหรือต้นมันปลานี่ เดี๋ยวผมสิพาย่างลงไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านผมครับ เสียดายต้นนี้ไฟไหม้ครับ โดยที่ผมเผาอันนั้นบ่แม่นเผาดอก ผมเผาไอ้นี่นะ หญ้า แต่ว่ามัน <laughs> เอาบ่ทัน มันเลยไหม้ครับ นี่กำลังจะฟื้นตัวครับนี่ ต้องหาปุ๋ยมาใส่เพิ่นแล้วครับ มันปลานี่ หรือต้นกันเกลานี่ อันฟากหั้นสิเป็นนา จะแบ่งครึ่งนะครับ ว่าระหว่างฟากนี้เฮ็ดเป็นสวนปาล์ม แต่ก่อนมีสวนปาล์มสวนยางเนาะ แต่ว่าผมแบ่งอันเฮ็ดละล็อกละเล็กละน้อย แต่ฟากนี้จะเป็นนาข้าว นี่นาข้าวฝั่ง ไปลูกไป ปุ๊กลิก ไปครับ ไปดูกันว่าทางหลังมันสิเป็น แต่ว่าทางล่างก็สิปล่อยโล่งไว้เฮ็ดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลยครับ เพราะว่าปู่เรามีควายอยู่สองตัว เลี้ยงไว้ เอามูลหรือเอาขี้มันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไว้ซื้อไฮ่ซื้อนาคือเก่าละ นี่ อันนี้ดินตรงนี้นี่ เอาไว้เลี้ยงงัวครับ เลี้ยงควายตรงนี้ แต่อนาคตผมอาจจะปลูกปาล์มใส่ก็ได้ อันนี้นี่มะม่วง พื้นที่รอบๆ หลังบ้านครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่ง ผมมีสระอีกหน่อยหนึ่งข้างใต้ครับ เฮ้ย มีกบพร้อมพี่น้อง กบ กบ ไปใส่แล้วอย่างนี้กบ นาผมนี่กบหลายเด้ครับ เพราะว่าบ่เคยได้หากินจักเทื่อครับ มีเอามาปล่อยเอา ปล่อยอยู่สระแล้วมันก็ไหลออกมาคือเก่า เพราะว่าบ่มีแนวกั้นครับ อันนี้นาข้าว อันนี้ ไปเลยปุ๊กลิก ไปก่อนพ่อ อันนี้ผมเอาเม็ดเพาะครับนี่ เม็ดพันธุ์บ้านเฮาละเพาะเลย เอาอยู่สวนผมนี่นะ ปีนี้มันช่วงแรกๆ มันสิแล้ง ปาล์มบ่ค่อยเป็นหมากครับ อันนี้ก็จะเริ่มขาดขอแล้วครับปาล์ม นี่ครับบรรยากาศ จริงๆ ผมจะเน้นให้เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ นี่ครับพี่น้อง ดี มื้อนี้อากาศดีขนาดครับมื้อนี้ ครึ้มๆ ไป ไป เตาถ่านไปเร็วๆๆ อันนี้เถียงนาอุ้ยซัก จะฮกจักหน่อยครับสวนปาล์มผม เพราะว่าบ่ค่อยได้ดูแล ยังไงอย่าลืมติดตามผมเลยเด้อครับ อันผู้ใดได้เบิ่งไอ้คลิปผมแล้วก็กดติดตาม กดแชร์ กดให้กำลังใจผมเลยครับ มื้อนี้สิไปเบิ่งว่ายำ 20 บาท มันสิเป็นจั่งใด มันสิแซ่บบ่ครับ มันสิได้น้อยได้หลายส่ำใด เนี่ย ตรงนี้จะโล่ง โล่งเพื่อหยังครับ เพื่อไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ นี่ ตรงนี้จ่งไว้ให้ปู่เลี้ยงควายครับ อันนี้ ข้างหลังตรงนี้จะเป็นสระ สระนี่ไว้สูบน้ำขึ้นเวลาหน้าแล้งครับ เวลาปาล์มมันแห้งหลายก็สูบน้ำขึ้นครับ ตรงนี้จะบ่แห้งเลยครับ ตรงนี้ หน้าแล้งเมษาก็ไม่แห้ง จนทุกปีครับ น้ำไม่เคยแห้ง ข้างหลังสิเป็นชลประทานครับ แล้วก็ แต่ว่ามันจะมีสวนยางเขาเจ้ากั้นไว้ แต่บ่ได้ลงไปเบิ่งครับ นี่ครับ ปกติช่วงนี้จะใกล้ๆ เทศกาลปลาสีสงครามแล้ว ทีนี้น่าจะบ่มีครับปีนี้ เพราะโรคระบาดเนาะ ผู้ใดก็รู้ นี่ ไอ้เต่าถ่านมาแล้วแม่ เออ อุ๊ย เต่าถ่านมาผม สุดเลิฟ สุดเลิฟ ไปไสก็ไปไสครับผม นี่ครับ ปาล์มเริ่มจะขาดขอแล้วครับ ว่าได้อันนี้ นี่ บรรยากาศสวยๆ ครับ ยามมื้อเช้า ก็บ่เช้าปานใด สิ 9 โมงกว่าแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าอากาศมันครึ้มเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปช่องดาบเชียงนครพนมทุกคนล่ะครับ ยังไงก็ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้สู่อ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องผู้ได้เบิ่ง หรือผู้ที่ซอยกันแชร์ได้เด้อครับเด้อครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปฟากพุ้น ไอ้ตาหารเร็วๆ เป็นตามาใส่เบ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่มาซะบ่ใส่เบ็ดนี่ ใส่เบ็ดคันเนาะ ได้ปลาน่าจะหลายอยู่ครับปีนี้ เพราะว่าบ่ค่อยได้ อันนี้ครับ บ่ค่อยได้ นี่ครับพี่น้อง น้ำใสๆ เลยครับบ้านผมครับ เบิ่งเด้อครับ น้ำใสมากๆ เลยครับ น้ำใส น้ำสะอาด นี่พอตัดแล้วครับนี่ปาล์ม สงสัยต้องตัดแล้วนี่ เพราะบางสลายมันจะหล่นหมดแล้ว นี่ครับ เบิ่งท้องไฮ่นาเต็มๆ เลยครับ นาบัดนี้ คะนา คะนาครับ เริ่มสิระบายน้ำออกแล้วครับ เพราะว่าข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วก็มี บางแปลงมัน นี่ครับ ตรงนี้ เฮ้ย ตก ไป ไป นี่ครับ ทางนี้จะยังเป็นป่าอยู่เลยครับนี่ นี่ ครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ